คุณผู้ชมครับ บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน หรือปตท.สผ.นอกจากจะทำหน้าที่บุกเบิกหาแหล่งพลังงานทั้งในและต่างประเทศ เพื่อความมั่นคงทางพลังงานให้กับประเทศแล้ว การรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดฝัน เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดผลกระทบต่อการสำรวจและผลิตปิโตรเลียม ปตท.สผ.ได้มีการซ้อมแผนฉุกเฉิน โดยร่วมกับกองทัพเรือ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุด้านความมั่นคงปลอดภัย ของแหล่งพลังงานอยู่เป็นประจำทุกปี พร้อมจำลองเหตุการณ์สมมุติเสมือนจริง และแก้ไขปัญหาร่วมกัน ตลอดจนสร้างความเชื่อมั่นในการดำเนินงานครับ
เราก็ร่วมมือกันกันกันทุกปีนะฮะก็สลับกันไปไปแต่ละแท่น ก็เสร็จเสร็จสิ้นไปด้วยดี มีความพร้อมนะฮะด้านความปลอดภัยมากขึ้นอีกอย่างหนึ่งก็สร้างความมั่นใจให้พนักงานทุกๆระดับชั้นนะครับถ้าหากเกิดสถานการณ์จริงขึ้นมาเนี่ยเราจะทำยังไงนะฮะทีนี้เราเรามีทหารมาฝึกร่วมแล้วเนี่ยมาสร้างความคุ้นเคยกับสถานที่แล้วเนี่ย ผมคิดว่าความมั่นใจเนี่ยกับพนักงานทุกคนเนี่ยน่าจะช่วยสร้างขวัญและกำลังใจในการทำงานบนแท่นผลิตนี้มีความสบายใจมากขึ้นนะครับ
การเตรียมความพร้อมในด้านต่างๆ เพื่อความมั่นคงและปลอดภัย เป็นอีกมาตรการหนึ่งในการส่งเสริมความมั่นคงและปลอดภัย ในการสำรวจและผลิตปิโตรเลียม และความมั่นคงทางด้านพลังงานของประเทศไทยครับ บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน บุกเบิกพลังงานเพื่อโลกที่ยั่งยืน